สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์บายครูตูนนะคะ จะเรียนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ เด็กๆมาดูกันเลยว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีจะมีลักษณะเช่นไรนะคะ ตัวอย่างนะคะการทดลองคือครูนำกระดาษมาเผาด้วยเทียนไขนะคะ กระดาษ1แผ่นกับเทียนไขนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้แต่ว่าเด็กๆไม่ต้องทดลองเองนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายนะคะ
หืม
กระดาษก่อนเผากับกระดาษหลังจากเผา เด็กๆคิดว่าเหมือนกันหรือไม่คะ ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เวลาเผาแล้วได้อะไรบ้างนะคะ กระดาษมีการเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกัน
หืม
กระดาษนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้นก็คือจะมีเปลวไฟเกิดขึ้นนะคะ มีความร้อน เกิดควัน เกิดเขม่าและขี้เถ้านะคะ ซึ่งกระดาษนี้ก็ไม่สามารถกลับไปเป็นกระดาษเหมือนเดิมได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยค่ะ จะมีสารใหม่เกิดขึ้นนะคะ มีสมบัติทางเคมีเปลี่ยนไปทำให้กลับคืนเป็นสารเดิมไม่ได้ นั่นก็คือเกิดปฏิกิริยาผันกลับไม่ได้นะคะ ให้คุณครูเตรียม อันนี้เป็นการทดลองนะคะ บ้านใครมีก็สามารถทดลองได้ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องทดลองนะลูกนะ ใช้ถุงมือยาง ใช้ผงฟูแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ นี่ใส่ผงฟูลงในถุงมือ2ช้อนโต๊ะ เทน้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มัดถุงมือให้แน่น สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ นี่ถุงมือก็จะพองขึ้นนะคะ เนื่องจากเกิดปฏิกิริยาระหว่างน้ำส้มสายชูกับผงฟูนั่นเองนะคะ ทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมานะคะ นี่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยค่ะ จะไม่สามารถกลับมาเป็นน้ำส้มสายชูหรือเป็นผงฟูได้นะคะ ปฏิกิริยานี้เรียกว่าปฏิกิริยาที่ผันกลับไม่ได้นะคะ ปฏิกิริยาที่ผันกลับไม่ได้หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ก็จะมีตัวอย่างดังนี้นะคะ เช่น ไม้ถูกเผากลายเป็นถ่านค่ะ นี่ถ่านก็กลับมาเป็นไม้เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคะ การหยดกรดลงบนหินปูนนะคะ ทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นหรือเกิดฟองขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่สามารถกลับมาเป็นหินปูนได้นะคะ
No, they do.
ต่อไปนะคะ การประกอบอาหาร เช่น การทอดไข่ดาวนะคะ การทอดไข่ดาวจากไข่ดิบกลายไปเป็นไข่สุกนะคะ ไข่สุกกลายไปเป็นไข่ดิบก็ไม่ได้อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นปฏิกิริยาผันกลับไม่ได้นะคะ อยากกลับไปเป็นไข่เหมือนเดิมก็ไม่ได้แล้วนะคะ วิธีการสังเกตนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีก็คือ ถ้าสารนั้นมีตะกอนแสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ หรือมีฟองแก๊สเกิดขึ้นนะคะ หรือมีกลิ่นหรือสีที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ นี่ หรือเมื่อเราวัดอุณหภูมิของสาร อุณหภูมิเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือว่ามันลดลงนะคะ อันนี้ก็จบในสไลด์นี้นะคะ เดี๋ยวครูตูนจะสรุปเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารให้เด็กๆได้ดูอีกสไลด์หนึ่งนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาสรุปกันนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของสารเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสารเนี่ยมี2รูปแบบดังที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยจะสรุปได้ว่า เวลามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ จะไม่เกิดสารใหม่เกิดขึ้นนะคะ องค์ประกอบภายในของสารจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนไปแล้วสามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้นะคะ สารเนี่ยสามารถผันกลับได้นะคะ อย่างเช่น เกลือละลายในน้ำกลายเป็นของเหลวนะคะ เป็นสารละลายน้ำเกลือ เมื่อเราให้ความร้อนในสารละลายน้ำเกลือนะคะทำให้น้ำระเหยกลายเป็นไอ แล้วก็จะเหลือตะกอนของเกลือ ซึ่งนั่นก็คือสารเดิมนั่นเองนะคะ ต่อไปสมบัติทางกายภาพและสมบัติทางเคมีของสารก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ตัวอย่างเช่น การระเหิด การระเหย การตกผลึก การละลาย หรือการเกิดหมอกนะคะ ต่อไปการเปลี่ยนแปลงทางเคมีสรุปได้ว่าจะมีสารใหม่เกิดขึ้นนะคะ องค์ประกอบภายในของสารเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง สารเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อนเกิดขึ้นนะคะ สมบัติทางกายภาพและสมบัติทางเคมีของสารเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อย่างเช่น การย่อยอาหารนะคะ การย่อยอาหารของมนุษย์เราเนี่ย เวลาเรารับประทานอาหารเข้าไปในร่างกาย มันก็จะเป็นชิ้นๆใช่ไหมคะเด็กๆ พอ พอมันไปถึง ทางเดินอาหารส่วนที่เป็นกระเพาะอาหารนะคะ กับลำไส้เล็กนะคะ สิ่งเหล่านั้นน่ะค่ะที่เรากินไปเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนแปลงให้เกิดโมเลกุลที่เล็กที่สุดที่สามารถ ดูดซึมไปใช้ในร่างกายหรือสามารถ ดูดซึมไปใช้เป็นพลังงานในร่างกายของเราได้นะคะ มันก็ไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ ไม่สามารถกลับมาเป็นอาหารเป็นชิ้นๆเหมือนเดิมได้นะคะ ต่อไปการสุกของผลไม้อย่างเช่น กล้วยจากกล้วยดิบกลายเป็นกล้วยสุกหรือมะม่วงดิบกลายเป็นมะม่วงสุก อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ การเกิดสนิมก็เช่นเดียวกันนะคะ การเกิดสนิม ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับโลหะเนาะ เอาโลหะเนี่ย เมื่อ เอาไปตากแดดตากลมตากฝนไว้นะคะ มันก็จะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศนะคะ ก็จะทำให้เกิดสนิมขึ้น ซึ่งสนิมนั้นก็ไม่สามารถกลับไปเป็นเหล็กเหมือนเดิมได้นะคะ การเผาไหม้ของเชื้อเพลิงก็เช่นเดียวกัน อย่างการเผาถ่าน เผาไม้ให้เป็นถ่าน ถ่านก็ไม่สามารถกลับมาเป็นไม้ได้นะคะ การเผากระดาษ เมื่อเผาไปแล้วก็ได้ขี้เถ้าใช่ไหมคะ ซึ่งขี้เถ้านั้นก็ไม่สามารถกลับมาเป็นกระดาษได้นั่นเอง อันนี้เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ นี่ก็จบกันไปแล้วนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสาร ครูตูนก็หวังว่าเด็กๆจะ รับ รู้เรียนรู้และก็เข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอนไปนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ